มวลสารหลักๆเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นมวลสารพันพันล้านนารายณ์จักรเสมาฉลองกุฏิและพิทักษ์ไทยรวมมาทั้งหมดเลยซึ่งมวลสารชุดนี้ก็จะรวมอยู่ในเจริญพรแต่ไฮไลท์จริงๆเนี่ยเป็นเหล็กเปียกโบราณอายุ พันสามร้อย กว่าปียุคทวารวดีเลยชุดนี้ได้มาจากที่บ่อโคกสำโรงเป็นแหล่งของทวารวดีโคกสำโรงตอนที่ผมมาถวายหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่รับแล้วหลวงปู่มองหน้านะเอามาทำอะไรเราก็บอกเจตนาว่าเราจะมาสร้างเหรียญรุ่นเจริญพรแล้วหลวงปู่ถามสามครั้งเลยนะว่าเอามาสร้างจริงไหมเราก็เราก็ยังยืนว่าเอามาสร้างจริงสร้างจริงแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าไอ้ที่หลวงปู่ถามเนี่ยเป็นผู้หญิงโบราณเขาฝากถามใส่ชุดขาวนุ่งโจงกระเบนซึ่งเขาดูแลเหล็กเปียกชุดนี้อยู่ถ้าสร้างจริงเขาจะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยซึ่งเชื่อเปล่าโกบอยในนั้นนั่งอยู่ยี่สิบกว่าคนเนี่ยขนลุก พร้อมกันเลยเป็นผู้หญิงผมยาวเฝ้าอยู่แล้วครับปู่
อืม
อันนี้มันเป็นตะกั่ว โบราณตั้งพันสามร้อยกว่าปีครับปู่บอกเขามาร่วมบุญด้วยกันนะปู่
อืม เชิญเขาออกไป
อืมเชิญเขามา สร้างเจดีย์
เขาว่าจะทำจริงไหม
ทำจริงนะหลวงปู่นะ
ทำจริงเหรอ
ครับ
อืม
ก็เอามาร่วมเป็นมวลสารนะครับหลวงปู่
อืม
อยากให้เขามาช่วยหลวงปู่สร้างเจดีย์ด้วย ผมจะเรียกแกว่าแม่ทวารวดี
อืม
ถูกไหมปู่
ถูก
อ่าทุกทีผมก็ผมก็จะบอก
เขาโม เขาโมทนาสาธุ
เออเนาะอู้ขนลุก พอตกเมื่อคืนเนี่ย พระอาจารย์อภิชัยมอบมาให้อีกสี่ก้อนซึ่งเป็นของหลวงปู่มหาศิลาได้หุงมาเรียบร้อยแล้วต่อโค้ดต่ออะไรในก้อนนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะมาพีในเหรียญเจริญพร